เจอแล้วครับตอนนี้ตวงทองรีสอร์ทนะครับ เราก็จะเข้าไปเยี่ยมเยียนญาติผู้ใหญ่ฮะเจอแล้วฮะ ตอนนี้ เราก็จะค่อยๆเลี้ยวรถเข้าไปนะครับนี่คือทางเข้าของตวงทองรีสอร์ทนะครับ รถเข้าได้หรือเปล่านะ ค่อยๆนะฮะ ทาง ตวงทองรีสอร์ท นี่คือทางเข้านะครับ อยู่นี่เองนะครับเราก็จะมาเยี่ยมเยียน ญาติผู้ใหญ่เรานะครับ นี่คือบรรยากาศภายในตวงทองรีสอร์ทของเรานะครับ ห้องพัก ตอนนี้เรากำลังขับวนนะครับ นี่ จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ
กำลังคำนวณเส้นทางใหม่ กลับรถ แล้วเลี้ยวซ้าย
กำลังวนนะครับ navigator เสียเมื่อกี้นี่คือ navigator นะครับบอกเรา
ให้อยู่ทาง